สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดริ้วรอยลดสิวลดฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสูตรนี้นะคะใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะใครที่มีผิวไม่กระจ่างใสใครที่มีรูขุมขนกว้างนะคะไม่ควรพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมของเราเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟใครจะใช้กาแฟแบบไหนก็ได้นะคะใช้กาแฟ 3 in 1 ก็ได้เลยนะคะถ้าใครมีแบบกาแฟดำกาแฟแบบไหนก็ได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟก็จะมีคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของกาแฟเนาะเราจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ มาผสมให้2ตัวนี้เข้ากันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะเบบี้ออยจอห์นสันนะคะใครมีสีไหนก็ใช้สีนั้นเลยนะคะในส่วนของสีเขียวก็จะมีเจลว่านหางจระเข้แล้วก็วิตามินอ e ที่สูงมากเลยนะคะก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ เยอะจริงๆได้มากจริงๆเลยนะคะในสรรพคุณของสีเขียวก็จะสุดยอดจริงๆเลยนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอห์นสันอยู่ที่1ช้อนชานะคะ จากนั้นเราคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าทุกๆสูตรเลยนะคะเราผสมแล้วผิวเขาจะเนียนเนื้อเขาจะเนียนมากเลยนะคะนี่เลยนะคะใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะ เราจะเย็นหน้ามากๆเลยนะคะเพราะว่าโยเกิร์ตเราเอามาจากตู้เย็นเนาะ พอกหน้าด้วยกาแฟเนี่ยผิวขาวเร็วมากๆเลยนะคะทุกคนหลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้ว ส่วนตัวพอกทุกวันเลยค่ะกาแฟโยเกิร์ต นี่ค่ะเราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาแห้งหรือ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ